น้ำฝนใหม่เมื่อคืน นุกนานจ้านุกนานโอ้โหนุกนานเหลือเกินมุมใหม่ นุกจนไม่อยากขึ้นเข้าเล้าเลยเดี๋ยวนี้น่ะ โอ้โหเป็ดไข่อารมณ์ดีของแท้ของแท้จ้า ขึ้นแล้วเหรอ ขึ้นมาสะบัดบ๊อบ ดีพี่น้องชอบแม่สโรกราวทุกท่านนะคะช่องคุณแม่บ้านนอกนะคะ เปิดประตูเสร็จนะคะก็คือไม่มีโอกาสได้ถ่ายหรอกค่ะ แล้วก็ยังไม่กินอาหารด้วยนะคะออกไปข้างนอกเลยนะคะ นู่นค่ะออกไปมุมมุมใหม่นะคะมุมตรงใกล้กระท่อมนะคะ มุมใต้ต้นต้นแคนะคะเดี๋ยววันนี้แม่มีนัดลูก นัดติดผ้าม่านเอ้า พี่น้อง <laughs> มองไปเห็นรังนก โอ้โห มีนกน้อยมาออกที่กอไผ่โอ้โหธรรมชาติดีจังเลยนะคะไปเก็บไข่กันดีกว่านะคะ เนี่ยวันนี้เก็บไข่ เอาไข่ไปส่งเพื่อนแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งเลขบัญชีให้เขาเลย ไม่ไม่ว่างเลยวันนี้ไข่ไว้แบบนี้เลยนะคะนี่ ข้างนอกแล้วก็เปิดไว้งี้ค่ะไม่ได้ลุ้นอะไรเลยค่ะ มาเปิดฝา เปิดฝาให้แสงแดดรีบเข้ามานะคะจะได้เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าเชื้อนะคะแม่อยู่แม่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าเชื้ออะไรนะคะตอนพี่สาวอยู่เขาใช้อยู่ค่ะแต่แม่ เพราะเขาไม่เปิดหน้าต่าง <laughs> ไม่เปิดหน้าต่างไม่เปิดฝาเล้าเป็ดแบบแม่นะคะแม่จะเปิดแบบนี้นะคะ เปิดให้แสงแดดเข้านะคะ ทิศตะวันออกนะคะ ทำหน้าไปเอ่อ เอากระเบื้องแค่มาแปะแปะไว้ค่ะถึงว่าวันที่ลมแรงทำให้ฝาเล้าเป็ด ปลิวไปสองแผ่นนะคะทำให้เป็ดไปอยู่ข้างนอกตั้งแต่กี่โมงเราก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยทำให้วันนั้นได้ไข่เป็ดแค่สิบเอ็ดฟองนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็เป็นทิศตะวันตก มันต้องให้เป็นเอ่อ เราก็ไม่ได้ทำดีมากค่ะทำแบบบ้านๆนะคะแบบง่ายๆ ที่เคยทำไว้ให้นะคะ อ่ะเก็บไข่เป็ดกันดีกว่าอ่ะตรงนี้ก่อนนะคะน้อยๆได้สามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วนะคะ เขาก็จะติดออกไปเล่นข้างนอกนะคะพี่น้องส่วนไอ้คลิปก่อนๆที่แม่พูดถึง เรื่องหัวอาหารเป็ดราคาสี่เก้าเก้ากับห้าสามศูนย์นะคะ มันก็น่าจะไม่รู้จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะคะว่าทำให้ไข่เป็ด เพราะว่าวันนั้นอยู่ดีๆก็ได้ ไข่สามสิบสี่ฟองทั้งรอบเช้ารอบเย็นนะคะเดินไปเจอบังเอิญ มองไปเห็นแล้วเหลือบ เรามีเป็ดสามสิบสี่ตัวแล้วเราได้ไข่สามสิบสี่ฟองอ่ะพี่น้อง มันก็ แต่ก็ต้องศึกษาไปสักพักหนึ่งอะค่ะว่าการขึ้นลงคงที่ประมาณไหนนะคะเพราะว่า ถ้าถ้าใช้ตอนนั้นมัน มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะพี่พี่น้องทั้งทั้งแหนแดงที่เราเสริมมา ทั้ง ราคาอาหารเป็ดที่ถูกลงนิดนึง กับอาหารเป็ดที่ ราคา แพงกว่าตอนนั้นนะคะก็คือห้าสามศูนย์นะคะห้าร้อยสามสิบบาท โอ้อาหารเป็ดนี่แพงจริงนะพี่น้องนะถ้าใครลดต้นทุนอาหารเป็ดได้นี่นะ คือสุดยอดนะคะ แปดโมงนิดๆนะคะอ่ะสิบห้าแล้วนะคะ มาดูตรงนี้กัน ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเลยนะคะห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบอ่าได้ยี่สิบหกฟองนะคะวันนี้ เมื่อวานยี่สิบห้าฟองนะคะ เมื่อวานได้ยี่สิบห้าวันนี้ได้ยี่สิบหก อาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะคะอาจจะแม่ถ่ายไว้บ้างอะไรค่ะแล้วก็มาตัดต่อนะคะเพราะถ้าบางทีก็ถ่ายวันต่อวันเราไปเก็บคลิปไว้รวมกันมาตัดบางทีก็ลืมนะคะทำดูเป็ดแล้วก็ให้เขาเล่นสักพักหนึ่งอะเล่นน้ำพักหนึ่งอะแม่ต้องรีบเข้าเมืองวันนี้ อยู่นานมากไม่ได้ค่ะ ปล่อยให้เล่นครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ แม่ต้องเข้าเมืองนะคะมีธุระนะคะ นัดช่างติดผ้าม่านนะคะ ไปพวกเธอไปพอแล้วไปฉันมีธุระไปกาบกาบไป ก็วันนี้สรุปได้ไข่เป็ดยี่สิบหกฟองนะไปกาบกาบไป ไปเดี๋ยวมาเล่นใหม่พรุ่งนี้มีเวลานาน ไปไป ไปเร็ว ไปกาบกาบไป ไปเร็วกาบกาบเร็ว ไป ก็ ขอบพระคุณนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่มารับชมคลิปช่อแม่สรอกราวนะคะช่องคุณแม่บ้านนอกนะคะช่องเล็กๆนะไปเร็วๆไปเร็วกาบเร็ว อ้าวขึ้นไม่ไหวอีก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะไปเร็ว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  ขึ้นดิเธอ ไป นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปช่อแม่โฉกราวนะคะเวลาโหลดคลิปลงเร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว เอ้ย ไป เร็ว อ้าวไปติดสายบัวอีก สรุปแล้วอาหารถูกกับแพงก็ไม่น่าจะมีผลนะคะ ดูส่งแล้วป้ากาบกาบป้าเร็ว ก็ใช้กระสอบนี้ ใกล้จะหมดแล้วนะคะก็ เดี๋ยวกระสอบที่สามจะลองดูอีกสักพักหนึ่งนะคะ เราต้องดูแลศึกษานะคะ มาแล้ว เหลือตัวหนึ่งมาแล้วเร็วเร็วกาบกาบเร็ว เพื่อนเข้าหมดแล้วเร็ว กาบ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  อากาศแดดร้อนค่ะ มาเร็ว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  พวกเธอเข้าไป พบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเอาเป็ดเข้าเล้าให้ครบอีกตัวหนึ่งอ่ะเร็วเร็วเร็ว เร็วเธอทำไมช้ากับเขาเธอล่ะ ไปเร็ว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  เป็ดไข่ไป เป็ดไข่อารมณ์ดีติดออกมาเล่นน้ำทุกตัวแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนต้องให้ต้อนค่ะ อ่ะส่งเป็ดเป็นที่ปลอดภัยเรียบร้อยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ชะอมที่ปลูกไว้นะคะที่สวนนะคะ สวยๆเลยไข่เจียวชะอมอร่อยๆนะคะไข่เจียวชะอม ไข่เจียวเป็ดชะอมนะคะเคยทำกินแล้วนะคะอร่อยมากๆเลย